สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผม ACHILL Channel นะครับ วันนี้ผมก็จะพาพี่น้องมาเที่ยวถ้ำแอร์นะครับถ้ำแอร์ตั้งอยู่ หมู่ที่ 8 ตำบลหนองแจง อำเภอบึงสามพันจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ ก็ตามผมเข้าไปดูด้านในกันเลยนะครับ ว่าจะมีความสวยงามขนาดไหนนะครับ แอร์ก็อยู่บริเวณวัดวังนางนะครับถ้ำแห่งนี้ก็ห่างจากถ้ำวังนางประมาณ 200 เมตรนะครับ ที่มีความเย็นสบายเหมือนแอร์นะครับ ซึ่งเป็นถ้ำโถงใหญ่ นี่เป็นอีกหนึ่งถ้ำนะครับที่อยู่ตำบลหนองแจง อำเภอบึงสามพันจังหวัดเพชรบูรณ์บ้านเรานะครับ
เตะไปยืนข้างอะไรนะ พ่ออยู่กับใครเขาว่าใครเขาว่าอะไรไว้
พระเขาก็มาปริวาสมาคนเขามาขุดของขุดอะไรเงี้ย
ดูเขาว่าอะไร
นี่ก็จะเป็นเหมือนอยู่ในแอร์นะครับ จะเย็นสบายดีนะครับ บริเวณรอบๆนี้ก็จะมีหลายถ้ำนะครับ ก็ถ้ำนี้ก็จะไม่มืดมากนะครับ สว่าง แต่ถ้ำนี้ก็จะไม่ติดกับพื้นนะครับ จะปีนขึ้นเขามาประมาณ100 เมตรนะครับ ก็จะถึงทางเข้าปากถ้ำนะครับ ถ้ำนี้ก็ห่างจากถ้ำวังนางมาประมาณ200 เมตรนะครับ แต่อยู่บริเวณเดียวกันนะครับ ซึ่งอยู่เขาลูกเดียวกันนะครับ
มาสิ ทะลุบนเลยนะ สายตาทะลุ ถึงให้ยืน เหลือจะเชื่อเลย
อันนั้นมันไปทะลุฝั่งเขาฝั่งโน้นได้นะดูเลย
โอ้โหสัญญาณไม่มี
มันเข้าไปแล้วก็ไปทะลุฝั่งกระโน้นเลยเห็นฝั่งกระโน้นเลยมองเห็นหมู่บ้านอยู่ในนู้น
สัญญาณไม่มีสักขีด สัญญาณผมไม่มีสักขีดเลย มีแต่
เอา ในถ้ำมันจะไม่มีสัญญาณนะ
พี่เอกลับแล้วเหรอ
อ๋อไม่เป็นไรครับเอาเลย ไอ้เดี๋ยวอยู่เป็นเพื่อนก่อน
ลงพร้อมกัน
ลงพร้อมกัน
โอ้มันมีช่องแสง
ที่นี่ก็มีแสงลอดเข้ามาจากด้านบนนะครับ
อยู่เนี่ยเจ๊หายเจ็บเลย
เป็นถ้ำที่เกิดขึ้นตามธรรมชาตินะครับ มีหลายรอกซอยนะครับ ผมก็จะพาพี่น้องทะลุออกมาด้านนี้นะครับ อีกด้านหนึ่งของถ้ำ นี่คือถ้ำแอร์ที่ตั้งอยู่ตำบล หนองแจง หมู่ที่ 8 ตำบลหนองแจง อำเภอ บึงสามพัน จังหวัดเพชรบูรณ์บ้านเรานะครับ มาด้านนี้ก็จะทะลุ มองเห็นบ้านผู้คนด้านล่างนะครับ ซึ่งเป็นห้องโถงใหญ่แต่ไม่มืดนะครับถ้ำนี้ก็จะสว่างแสงลงมาจากด้านบนนะครับ ซึ่งมองจากด้านนี้ ก็จะเห็นบ้านคน นะครับ มองไปด้านล่างก็จะเห็น ต้นไม้ป่าเขา แล้วก็ป่าข้าวโพดนะครับ มองชมวิวจากด้านนี้ก็จะสวยงามนะครับ นี่คือ ถ้ำแอร์ตำบลหนองแจง ถ้ำแอร์หมู่ที่ 8 ตำบลหนองแจง อำเภอ บึงสามพันจังหวัดเพชรบูรณ์บ้านเรานะครับ เป็นถ้ำที่เกิดขึ้นจากธรรมชาติถ้ำผาหิน ที่สวยงามอีกหนึ่งที่นะครับ หนองแจงก็มีถ้ำประมาณ 3-4 ที่นะครับ ที่อยู่ในตำบลหนองแจง ถ้ำวังนาง ถ้ำวัดเขาล้อม ถ้ำซอกเขาวัดลงวา และข้างๆวัดถ้ำวัด ข้างๆวัดข้างๆถ้ำวังนางก็เป็นถ้ำแอร์ที่อยู่บริเวณเดียวกับวัดถ้ำวังนางนะครับ ข้างล่างก็เป็นถ้ำ ข้างล่างก็เป็น วัดวังนางนะครับ วัดถ้ำวังนาง ผมก็จะพาพี่น้องเดินกลับไปด้านในนะครับ นี่เป็นถ้ำใหม่ที่เพิ่ง ผมเพิ่งมาเป็นครั้งแรกนะครับ ถ้ำที่นี่ไม่มืดนะครับ แต่มีแอร์เย็นสบายนะครับ เราก็จะลอดกลับไปนะครับ ผม ACHILL Channel นะครับ วันนี้ผมก็พาพี่น้องมาเที่ยว ถ้ำแอร์หมู่ที่ 8 ตำบลหนองแจง อำเภอบึงสามพัน จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ เป็นถ้ำที่สวยงามอีกหนึ่งที่นะครับ ก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ACHILL Channel นะครับ ถ้าอยากให้ผมพาไปเที่ยวที่ไหนก็อย่าลืมคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับบ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าครับ ACHILL Channel ครับ